ก็ตอนนี้เราก็มาได้เหรียญเงินจากแก้วพรหมประยูรครับเดินลุยต่อครับคฑาเพชร
เจาะยางก่อนครับดูครับโอ้ยหมัดอัปเปอร์คัตซ้าย โดนแล้วเข้ากระโดงคางแต่ว่าสี่พยัคฆ์ ยังอยู่ได้ครับโอ้โห
โอ้ย
น่าไหวไหมครับนี่ขาซ้ายครับเริ่มมีปัญหาแล้ว
พับนอก โอ้โหดูครับ
ขาซ้ายครับ เต้า
เจาะยางเจาะยางอุ้ย
ขาซ้ายครับ
ไปไม่ไปครับเจาะยางครับเจอหมัดเจอแข้งต่อยหมัดอ้าวหยุด
โอ้
หยุดไม่หยุดครับยังครับ
โหอันตรายครับอันตรายแล้วนะครับ
เอาละครับระฆังช่วยหรือเปล่าช่วงปลายยกครับ
ต้องเกาะครับ พยัคฆ์จะแก้ไขอย่างไรครับมาโดนเจาะยางเอาแล้วครับเอาหมัดมาจิ้มด้วยเลยครับ
โอ้โหทั้งซ้ายขวาแล้วครับโดนซ้ายก็สะดุ้งโดนขวาก็สะดุ้งครับสี่พยัคฆ์
โอ้ก้านคอ โดนก้านคอครับ โดนก้านคอนับเลย5 6 7 8 9โอ้อันตรายแล้วครับอันตรายแล้วครับคฑาเพชร
โอ้โห
คฑาเพชรโอ
นี่แหละครับ
้
มวยไทยไก่เดือยครับ อะไรก็เป็นไปได้ครับ
คุณพระระฆังช่วยไว้ครับ
เป็นคู่เอกครับวันที่15นี้ครับมวยการกุศล
ตามกันต่อครับ
ยกที่3ครับตอนนี้โอ้เสียงในสนามมวยช่อง7ครับอื้ออึ้งไปหมดแล้วครับ
ยอมกันไม่ได้แล้วนะครับ ไม่มีใครยอมใครแล้วครับลักษณะอย่างนี้ เอาแล้วครับคฑาเพชรโดนนับ เที่ยวนี้แหละครับ วัดใจวัดอาวุธ วัดทุกอย่างแล้วครับ
สนุกแล้วครับอย่างนี้ฟื้นแล้วเป็นความโชคดีที่ไม่โดนน็อกครับคฑาเพชร
เพื่อนร่วมค่ายของสี่พยัคฆ์โดนเตะทัดดอกไม้อาทิตย์ที่แล้วด้วย ลูกนี้ครับยุทธศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์เตะ อนุวัฒน์สิทธิ์ทอม
ระฆังช่วยครับโอ้ยกที่แล้วครับเจอแข้งขวา
เวลายังมี
ฟื้นแล้วครับเจอขวาคืน ขวาอีกทีโอ้ลากมาขออีกดอกอ้าวครับเลยครับ
แลกกันแล้วครับ แลกกันแล้ว คฑาเพชรชนะได้เสื้อสามารถแต่ว่าถ้าสี่พยัคฆ์ชนะนั้นโอ้โห
อะไร
ลือไกลครับลือโอ้
โอ้ย
โดนก้านคอครับ
ก้านคอครับอีกแล้วครับ
โอ
ลูกเตะซ้ายก้านคอครับเอาครับ
้ โดนก้านคอครับ
ยกที่สองโดนเตะก้านคอครับโดนเตะ ขมับหรือว่าเตะทัดดอกไม้ในยกนี้ครับ
เรียกว่าเตะทีหลังดังขวา
เกลือ
โอ
เลยครับเตะ
้ดูครับเห็นเลยครับ
เกลือครับดูนะครับ
ซ้ายมา
เด็ดขาดกันเลยครับ
ซ้ายครับเต็มเต็มครับ
เตะด้วยแข้งนะครับ ใช้แข้งฟาดขึ้นไปครับ
โอ้ก้านคอจริงๆเลยครับนี่ของจริงเลยครับนี่ครับ
นี่ดูนะครับ
เปิดปับปับปับเปรี้ยงครับคอต่อแทบหลุดครับ
นี่ แข้งซ้ายนะครับ
โอ้ก้านคอจริงๆเลยครับนี่ของจริงเลยครับนี่ครับ
นี่ดูนะครับ
เปิดปับปับปับเปรี้ยงครับคอต่อแทบหลุดครับ
นี่ แข้งซ้ายนะครับ ข้อ